ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับช่อง LANZO CH นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาสุ่ม อ่าใบกาชาหนึ่งร้อยใบนะครับผมสุ่มเอา อ่าปูกระบี่ชั้นซีนะครับผมเพื่อมาอัพเป็นดาวแดงนะครับผม ก็วันนี้เราจะไปดูกันที่ตู้ของอาจารย์เอ้อหลงเลยนะครับ อ่า ก็ เข้ามาแล้ว อยู่ที่ตรงอ่าตู้ออสการ์ผมปลุกพลังปรารถนาครับนี่ครับผมได้ทำการเลือกไปแล้วเป็นเชนซิน โอกาสออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ว่ามันก็จะออกตัวอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าการันตีว่าจะออกแค่เชนซินอย่างเดียวนะครับ ก็กดไปเลยสิบครั้งแรกครับผม ไปด้วยความเร็วครับ โอเคครับผม <laughs> ม่วงหมดครับ ได้ใครมาครับเนี่ย อืม เหลียวเกานะครับ ตัวกุเยี่ยน แล้วก็อาจารย์เอ้อหมิง แล้วก็ ไทฐานครับ ไป เซตที่สองครับผม อีกสิบใบ จัดมา สวยๆงามๆ เปี้ยง โอ้โห สีม่วงครับผม อีกสองใบครับ ตอนนี้ เอส อาร์ ยังไม่ออกนะครับ ได้ใครเอ่ย ตัวนี้แล้วก็ไปเหอนะครับ ไปอีก ต่อยาวๆครับผม เร็วๆครับ คลิปมีเวลา สั้นๆนะครับ หนึ่งร้อยใบ โอ้โห สีม่วงหมดอีกแล้ว ใครเนี่ย อย่างอูตี แล้วก็อาจารย์อีเสี่ยวกัง แล้วก็แมมมอส แมมมอส <laughs> เกลือนะผมยังเกลืออยู่นะ ตอนนี้ยังเกลืออยู่นะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สามสิบห้านะครับผม ยังไม่ออก เอส เอส อาร์ นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่หกสิบหกใบนะครับ อ่า กดอีกสิบครั้ง ไป จะมาแล้วหรือยัง เปี้ยง โอ้โห ไอ้มาหนึ่ง มาหนึ่ง มาหนึ่งใคร หึ โอ้โห หมาลมชัวร์ทรงผมอย่างนี้ ใช่หรือไม่ อื้อหือ หมาลมครับ <laughs> ได้ซ้ำนะครับ รหัสนี้คือมีแล้วนะครับ หมาลม เฟิงเซี่ยวเทียน แล้วก็ เจ้าอูจี อาจารย์ครับ ไปต่อครับ อีกสิบใบ รัวๆครับผม รัวๆครับ เปรี้ยง อื้อหือ ม่วง โคตรเกลือเลยครับ หนึ่งร้อยใบนะครับเนี่ย อย่างน้อยไม่ควรจะออกแบบสัก โลนึงจะออกแบบสักสองตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปต่อ รัวๆรัวๆ เปี้ยง อื้อหือ สีม่วงหมด อ่าได้ใครมาเนี่ยโอ้โหได้ฐานอีกแล้วไอ้ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็ Twintelle นะครับ Twintelle สองตัวนะครับโอเคยังพอได้อัพอยู่ Twintelle ยังเอาไปอัพได้นะครับอืม ต่ออีกสิบ เปรี้ยงโอ้โหม่วงอีกแล้ว โคตรเกลือ แม่งเกลือเกิน อีกสิบ เดี๋ยวรัวแม่ง ไม่สนใจแล้วทีนี้ เปี้ยงโอ้โหโคตรอืม ม่วงใบเดียว Twintelle อีกแล้ว เหลือสิบหกไปแล้วครับตอนนี้ อัดวีก เปี้ยงทองหนึ่งครับผม อืมผมอย่างนี้หัวอู่นะครับโอเคครับผมรหัสนี้ยังไม่มีนะครับ รหัสนี้ยังไม่มีหัวอู่นะครับนี่มาแล้วหัวอู่ หัวอู่สายควบคุมนะครับตัวนี้ เก่งๆครับเก่งๆโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ไม่ได้ <laughs> แล้วก็หมดแล้วผมเราซื้อเพิ่มครับผมอีก สี่ใบนะครับเพื่อเป็นให้ครบหนึ่งร้อยใบนะครับผม นะอีกสี่ใบ แต้มมีเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะกดไปเลย จะมาหรือไม่ หนึ่ง สองสามไป มาละตรงมาแล้วล่ะตัวสุดท้ายแล้ว เปี้ยงเฮ้ยมาหนึ่งใบว่ะใคร โอ้โหทรงนี้ เราจะทีนามพรหมยุทธพิษตัวกูปอนะครับ รหัสนี้ก็ยังไม่มีเช่นกันนะครับผม โอเคได้ตัวซ้ำมาหนึ่งแล้วก็ เอ อาร์ ตัวใหม่อีกสองตัวนะครับเป็นสายควบคุมนะครับรหัสนี้ ได้มารหัสนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับเป็นรหัสของพี่ผมนะครับ คือเอามาให้สุ่มเปิดการ์ด สุ่มหาตัวละคร อ่าปู่กระบี่นะแต่ไม่ออกสักปู่ <laughs> ไม่ออกสักกระบี่เลย อย่างเกลือแต่ได้เออาร์ใหม่มาสองตัวก็โอเคแล้ว ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรือเปล่าร้อยใบนะ อืมครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปอัพดาวไปเชนเซียงก่อนนะครับ อัพดาวไปเชนเซียงหน่อย โหได้สามดาวคิดเอาเปิดได้เยอะจัด <laughs> ถึงกับสามดาว สามดาวแดง เพิ่มเป็นอะไรดีอะ ไปเชนเซียงเพิ่มเป็น speed แล้ว speed แล้วก็ heal นะ heal นิดหน่อยเพิ่มเลือดนิดหน่อย มันเร็วอยู่แล้วผมมันเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ใครอ่ะอัพใครดีอีกอ่ะ นี่ผมจื้อไม่ใช่ หมาลมเออเนี่ยเปิดได้สี่ดาวพอดีครับผมก็พอได้ใช้ครับผมสี่ดาวก็อย่างน้อยก็พอได้ใช้อยู่ เอามาใช้ได้อยู่ครับหมาลม แล้วก็เปิดที่เราเปิดได้ผมก็คือนี่ครับผมสองควบคุมนะครับตัวคูปอนะครับ ตัวนี้ดีนะผมแล้วก็หัวอูก็ดีเช่นกันนะครับดีคนละแบบนะครับ ดีคนละแบบดีคนละอย่าง โอเคผมก็ จบกันไว้แค่นี้ผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ครั้งหน้าจะมาเปิดการ์ดจะมาสุ่มอะไรก็รอติดตามชมต่อไปผม ไว้วันนี้ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ